สวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนสอนลงทะเบียนง่ายๆใช้ไฟฟ้าฟรี 230 บาทต่อเดือน รัฐขยายให้อีก 1 ปี ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับมาตรการบัตรคนจนทางคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติอนุมัติให้มีการต่อหรือขยายสิทธิ์เกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้าฟรีและก็การใช้น้ำฟรีออกไปอีก1ปีนะครับยาวไปจนถึงกันยายนปีหน้านะครับเป็นงวดสุดท้ายวันนี้ผมก็เลยจะมาสอนวิธีการลงทะเบียนง่ายๆผ่านเว็บไซต์นะครับผมจะเริ่มจากการสมัครในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก่อนนะครับจริงๆแล้วก็คือสามารถสมัครได้ที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกแห่งนะครับหรือรถให้บริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือตัวแทนเก็บเงินค่าไฟฟ้าหรือแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus นะครับแล้วก็เว็บไซต์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือสอบถามโทร 1129 ส่วนใหญ่วิธีทางออนไลน์นี้นะครับถ้าท่านกดเข้าไปนะครับมันก็จะไปที่เดียวกับที่ผมกำลังจะสอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์นะครับพอท่านกดลิงก์ที่ผมให้มาที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ที่คอมเมนต์ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับเงื่อนไขการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนอื่นนะครับท่านต้องเข้าเงื่อนไขนี้นะครับก็คือ 1. ผู้ใช้ไฟฟ้าจะต้องเป็นผู้มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์1สิทธิ์ต่อครัวเรือนต่อบิลเดือน แล้วก็ต่อ1หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าเท่านั้นคือครอบครัวหนึ่งอาจจะมีมากกว่า1คนนะครับอย่างเช่น2คน3คน4คน แต่ก็ใช้ได้แค่เลขบัตรสวัสดิการเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าครอบครัวหนึ่งหรือบ้านหลังหนึ่งจะได้แค่คนเดียวนะครับ 2. ผู้มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าประจำเดือนตามที่ระบุในใบแจ้งค่าไฟฟ้าแต่ไม่เกิน230 บาทวงเล็บรวมภาษีมูลค่าเพิ่มต่อครัวเรือนต่อบิลต่อเดือนกรณีที่ค่าไฟฟ้าเกิน230 บาทรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์จากมาตรการนี้ก็คือเขาอยากให้ท่านประหยัดไฟนะครับถ้าท่านเกินแม้แต่บาทเดียวนะครับท่านต้องจ่ายทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้หมายความว่าต้องมาจ่ายเฉพาะส่วนที่เกิน230 บาทนะครับหลายท่านที่ยังไม่เคยใช้มาตรการนี้มาก่อนต้องระวังด้วยนะครับ 3. ผู้ใช้ไฟฟ้าจะต้องชำระเงินค่าไฟฟ้าเต็มจำนวนตามที่ระบุในใบแจ้งค่าไฟฟ้า และกรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินคืนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ต่อไป 4. ผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับสิทธิ์ไฟฟ้าฟรีไม่เกิน50หน่วยในเดือนใดจะไม่ได้รับสิทธิ์ตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนนั้นคือตรงนี้เราไม่ต้องไปสนนะครับตราบใดเราใช้ไม่เกิน230 บาทนะครับถ้าเราไม่ได้สิทธิ์ฟรีในมาตรการนี้เราก็ไปได้สิทธิ์ฟรีในมาตรการบัตรคนจนนะครับ 5. ผู้มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและต้องการใช้สิทธิ์ในการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าจะต้องลงทะเบียนผ่านช่องทางที่กฟผ.กำหนดและให้ข้อมูลถูกต้องครบถ้วน 6 เริ่มตั้งแต่ค่าไฟฟ้าประจำเดือนธันวาคม 61 ถึงกันยายน 62 ตอนนี้ก็คือขยายไปที่กันยายน 64 แล้วนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ท่านได้ใช้สิทธิ์แน่นอนนะครับ เมื่อท่านจะลงทะเบียนก็คลิกที่ตรงนี้เลยนะครับ ยอมรับเงื่อนไข คลิกลงไป ปึ้ง ท่านก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าท่านลงทะเบียนกับโทรศัพท์มือถือหน้าตาก็จะออกยาวๆสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็คือรายละเอียดก็จะเหมือนแบบนี้แหละครับ เพียงแต่ว่ามันจะออกแนวตั้งนะครับ ไม่ได้ออกแนวนอนแบบนี้ เมื่อเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ ในช่องเลขประจำตัวประชาชนนะครับ ถ้าท่านใส่เลข 13 หลักลงไปนะครับ ถ้าขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ แปลว่าหมายเลขประจำตัวประชาชนที่ท่านใส่ไปไม่ได้มีสิทธิ์ตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ถ้าท่านมีสิทธิ์หน้านี้จะไม่ขึ้นนะครับ หรือถ้าท่านใส่เลข 13 หลักลงไปแล้วขึ้นหน้าตาแบบนี้ แปลว่าท่านมีสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ แต่ท่านได้ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เลขประจำตัวประชาชนนี้มีการลงทะเบียนไว้แล้ว ก็คือท่านใช้สิทธิ์ไปผูกกับมิเตอร์ใดมิเตอร์หนึ่งไปแล้วนะครับ ท่านก็จะอดมาตรการนี้นะครับ คุณต้องการแก้ไขการลงทะเบียนหรือยกเลิกการรับสิทธิ์หรือไม่ ถ้าท่านคลิกตกลง ท่านก็จะเข้าไปยกเลิกการลงทะเบียนนะครับ หรือจะมีการแก้ไขสิทธิ์ที่ท่านเคยลงไว้แล้วนะครับ ถ้าไม่ต้องการก็กดยกเลิกนะครับ ก็จะออกไป ก็จะมาที่หน้านี้แบบเดิมนะครับ นี่นะครับมาถึงขั้นตอนการกรอกนะครับ ในช่องเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ท่านก็ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับ ตรงช่องเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็คือเลขบัตรคนจนท่านนั่นแหละครับ ก็ใส่ลงไป หมายเลขโทรศัพท์มือถือท่านก็ใส่ลงไป ส่วนช่อง 1 2 3 4 นี้นะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะงงนะครับ ผมก็ทำให้ท่านดูแบบง่าย ๆนะครับ ส่วนหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้านะครับ ท่านต้องมีใบแจ้งค่าไฟนะครับ เอามากางนะครับ ช่องหมายเลข1ก็คือตามหมายเลขนี้นะครับ จะเขียนว่าหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า ก็เอาเลขตรงในช่องสีแดงนี้นะครับ เอามากรอกใส่ลงไปนะครับ เสร็จปุ๊บก็จะมาช่องที่2นะครับ ก็คือรหัสเครื่องวัดไฟฟ้า ช่อง 2 ช่องสีเขียวนะครับ ก็คือช่องนี้ ท่านก็ดูเลขนะครับ ว่าเลขอะไรแล้วท่านก็กรอกลงไป ส่วน ช่องหมายเลข3นี่นะครับ ก็คือบิลประจำเดือน ตรงนี้ท่านก็มาดูที่ช่องนี้นะครับ ตรงช่องสีม่วงนี้ ว่าประจำเดือนอะไร ควรจะเป็น2รอบบิลสุดท้ายนะครับ ไม่ควรเป็นบิลที่เก่ากว่านั้น ส่วนจำนวนเงินค่าไฟฟ้าช่องหมายเลข4นะครับ ช่องสีเหลืองก็คือช่องนี้นะครับ รวมเงินที่ต้องชำระ amount ท่านก็ใส่ลงไปนะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็กดยืนยันก็เสร็จแล้วนะครับ มันจะงงก็ไอ้ตรงไม่รู้ว่าเราจะเอาเลขตรงไหนนะครับ ผมก็ทำตารางให้ดูแบบง่ายๆแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ วิธีสมัครการไฟฟ้านครหลวง สามารถสมัครได้ที่ 1. สำนักงานบริการของการไฟฟ้านครหลวงกรุงเทพ สมุทรปราการ และก็ที่นนทบุรี หรือ 2 แอปพลิเคชัน MEA Smart Life แล้วก็ที่เว็บไซต์การไฟฟ้านครหลวง แล้วก็สอบถามโทร 1130 ถ้าท่านสมัครด้วยช่องทางแอปพลิเคชันนะครับหรือช่องทางเว็บไซต์ก็จะมาที่เดียวกับที่ผมกำลังจะสอนนี้นะครับง่ายที่สุดก็กดลิงก์ที่ใต้คลิปกับที่คอมเมนต์นะครับพอกดเข้าไปปึ้งก็จะขึ้นหน้านี้นะครับหน้าที่เอาไว้สำหรับลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้านะครับส่วนเงื่อนไขของการไฟฟ้านครหลวงนะครับมันก็มีรายละเอียดนะครับแต่ สรุปง่ายๆก็คือไม่ต่างกับของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ขอข้ามไปนะครับช่องสำหรับกรอกนี้ของ การไฟฟ้านครหลวงจะต่างกับของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ เรียกว่าง่ายกว่ากันเยอะก็คือในช่องแรกนี้นะครับรหัสเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้าวงเล็บเลขมิเตอร์ไฟฟ้าที่ต้องการเข้าร่วมโครงการกรอกเฉพาะหมายเลข8หลัก1นี่นะครับสีแดงนี้ก็คือช่องนี้นะครับรหัสเครื่องวัดแล้วที่แปลกนะครับชื่อเรียกต่างกันด้วยนะครับของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็เรียกแบบหนึ่งของการไฟฟ้านครหลวงก็เรียกกันอีกแบบหนึ่งพอเอาเลขในช่องรหัสเครื่องวัดมาใส่นะครับเสร็จปุ๊บก็ทีนี้ก็มาใส่ในช่องบัญชีแสดงสัญญาช่องบัญชีแสดงสัญญาก็คือช่องสีเขียวนะครับก็คือช่องนี้บัญชีแสดงสัญญาเอาเลขมาใส่นะครับ กรอกลงไปพอกรอกไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นข้อมูลพวกนี้มานะครับแล้วท่านก็ใส่เลข13หลักลงไปนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ใส่อีเมลนะครับแล้วก็กดลงทะเบียนก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับเมื่อท่านลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นของการไฟฟ้านครหลวงหรือของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับท่านก็จะได้ใช้สิทธิ์แบบว่ายาวๆต่อไปเรื่อยๆจนกว่ารัฐบาลเขาจะไม่ต่ออายุมาตรการให้นะครับโดยเฉพาะถ้าใครลงทะเบียนตอนนี้นะครับแน่ๆเลยก็คือได้ใช้ฟรีๆนะครับ12 เดือนเพราะว่ารัฐบาลเพิ่งจะต่อให้เมื่อวานนี้เองนะครับสดๆร้อนๆข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผมทนายไอทีก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ